สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดเรื่องเศษส่วนนะคะ เป็นการเตรียมความพร้อม ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นป .5 นะคะ จะอยู่ในหน้าที่ 4 นะคะ ข้อ 1 ใหญ่นะคะ ให้นักเรียนเติมเครื่องหมาย มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดเรามาดูวิธีการ เปรียบเทียบเศษส่วนกับจำนวนคะนะคะ วิธีที่ 1 นะคะคือการทำตัวส่วนให้เท่ากัน ให้นักเรียนพิจารณาเศษส่วนที่กำหนดให้ คือเศษ4ส่วน7กับเศษ3ส่วน5การเปรียบเทียบเศษส่วนเราจะเปรียบเทียบได้ต่อเมื่อตัวส่วนเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้น เราจะทำ7ให้เป็น5ได้ไหมคะ ไม่ได้ เราจะทำ5ให้เป็น7ได้ไหมคะ เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือให้นักเรียนจับ2ตัวนี้นะคะ คือ5กับ7คูณกัน7คูณ5ได้เท่าไหร่คะ35ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นตัวส่วนจะต้องเป็น35มาดูวิธีการกันเลยค่ะ เศษ4ส่วน7นะคะ เรานำ5ตัวนี้นะคะ มาคูณกับ7คูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ก็จะได้เป็น เศษ20ส่วน35ต่อไปเศษ3ส่วน5นะคะ เราก็นำ5ไปคูณกับ7นะคะ ก็จะเป็นเศษ3ส่วน5คูณเศษ7ส่วน7นะคะ จะได้21เศษ21ส่วน35นะคะ ซึ่ง21จะมีค่าน้อย20จะมีค่าน้อยกว่า21ดังนั้นนะคะ เศษ4ส่วน7ก็ต้องมีค่าน้อยกว่าเศษ3ส่วน5ต่อไปไปดูวิธีที่2กันเลยค่ะ วิธีที่2เป็นการคูณไขว้ระหว่างเศษส่วนตัวเศษกับตัวส่วนนะคะ ดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เศษ4ส่วน7กับเศษ3ส่วน5นะคะ การคูณไขว้นะคะ เราก็จะนำตัว4เศษ4กับส่วน5มาคูณกันนะคะ แล้วก็ ส่วน7คูณกับเศษ3นะคะ ก็จะได้เป็น4คูณ5ได้20นะคะ แล้วก็7คูณ3ได้21ซึ่ง20มีค่าน้อยกว่า21ดังนั้น เศษ4ส่วน7น้อยกว่าเศษ3ส่วน5ต่อไปเป็นวิธีที่3นะคะ วิธีที่3เป็นการเปรียบเทียบ กับเศษ1ส่วน2นะคะ ดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เศษ2ส่วน5กับเศษ3ส่วน4นะคะ เศษ2ส่วน5คูณกับเศษ3ส่วน4มาดูที่ตัวส่วน5ก่อนนะคะ ส่วน5ครึ่งหนึ่งของ5มีค่าเท่ากับ 2.5 2 กับ 2.5 2 มีค่าน้อยกว่า 2.5 นะคะ เพราะฉะนั้นด้านนี้น้อยกว่าครึ่งหนึ่งนะคะ ต่อไป 4 ครึ่งหนึ่งของ 4 คือ 2 3 มากกว่า 2 เพราะฉะนั้นเศษ3ส่วน4ก็มีค่ามากกว่าครึ่งหนึ่ง ดังนั้นนะคะเศษ2ส่วน5ก็จะน้อยกว่าเศษ3ส่วน4นะคะ มาดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ เสร็จแล้ว นักเรียนก็เลือกวิธีการเปรียบเทียบเศษส่วนมานะคะ3วิธีนักเรียนจะทำวิธีไหนก็ได้ เสร็จแล้วมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ในหน้าที่ 4 ข้อ 1 ใหญ่นะคะ ก็วันนี้จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย